สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งมีเรื่องที่อยากจะมาเล่าสู่พวกเราฟังคือเรื่องของการคำนวณจุดคุ้มทุนนะคะ พอดีเรื่องนี้ค่ะมีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาพี่เก่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ น้องคนนี้ค่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับขายสินค้าออนไลน์นะคะ แล้วก็ปัจจุบันยังทำเป็นรูปของบุคคลธรรมดาอยู่ แต่ว่ายอดขายก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีการวางแผนที่จะจดเป็นรูปบริษัทและน้องก็ถามเรื่องประเด็นเรื่องของภาษีต่างๆนะคะแล้วก็มีคำถามหนึ่งค่ะซึ่งเป็นคำถามที่พี่เก่งไม่ค่อยไม่เคยได้ยินจากน้องๆคนอื่นที่โทรเข้ามาปรึกษานะคะ น้องคนนี้ถามว่าพี่เก่งคะหนูจะต้องขายสินค้ากี่ชิ้นถึงจะทำให้หนูมีกำไรคำถามนี้พวกเราเคยตั้งคำถามตัวเองไหมคะที่เราทำธุรกิจกันทุกวันนี้ค่ะน้องคนนี้ถามขึ้นมาว่าหนูจะต้องขายกี่ชิ้นถึงจะกำไรหรือว่าหนูจะต้องขายกี่บาทถึงจะทำให้หนูมีกำไรเรารู้เรื่องของราคาขายใช่ไหมคะรู้ว่าเรามีต้นทุนในการซื้อสินค้าเท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเท่าไหร่บ้างแต่เราก็ไม่เคยคำนวณนะคะว่าเราต้องขายกี่ชิ้นถึงจะทำให้เราเริ่มมีกำไรในชิ้นตั้งแต่บาทหนึ่งขึ้นไปนะคะอันนี้เดี๋ยวพี่เก่งจะอธิบายให้พวกเราฟังค่ะมันมีสูตรในการคำนวณนะคะเรื่องนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆที่เราสามารถจะเอาไป apply ใช้กับธุรกิจทั้งที่เป็นธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะแล้วก็ธุรกิจบริการก็สามารถจะใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันนะคะหลักของตัวการคำนวณจุดคุ้มทุนนะคะหรือว่าจุด break even point นะคะสูตรของการคำนวณจุดคุ้มทุนนะคะก็จะเอาตัวค่าใช้จ่าย fixed cost เรานะคะหรือว่าค่าใช้จ่ายคงที่เดี๋ยวตั้งนะคะแล้วก็หารด้วยกำไรขั้นต้นกำไรขั้นต้นนี่ค่ะมาจากอะไรคะมาจากเอาราคาขายนะคะลบค่าใช้จ่ายผันแปร ถ้าน้องๆทุกคนนะคะมีสินค้าหลายๆตัวนะคะก็ต้องแยกเป็นรายสินค้านะคะแต่ถ้าสมมติว่าพี่เก่งยกตัวอย่างเป็นสินค้าตัวเดียวก่อนนะคะเราสามารถจะไป apply ใช้ได้นะคะสมมติว่าเราพี่เก่งมีสินค้าตัวเดียวคือสินค้า A นะคะพี่เก่งก็ต้องมารู้ว่าในการขายของสินค้าของเราทั้งบริษัทนะคะหรือว่าในธุรกิจเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรนะคะแล้วก็อะไรเป็นค่าใช้จ่าย fixed cost นะคะแล้วก็สินค้าเราเนี่ยราคาเท่าไหร่เราต้องทราบสามเรื่องนี้ก่อนนะคะทีนี้ไอ้เรื่องราคาขายสินค้าเราไม่ยากนะคะเราก็ตั้งราคาขายตามท้องตลาดที่เขาขายขายกันดูนะคะถ้าเราตั้งสูงไปอาจจะทำให้มีผลกระทบเรื่องเรื่องของคู่แข่งนะคะแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเราต้องขายสินค้าเท่าไหร่ถึงทำให้เรามีกำไรนะคะอันนี้ค่ะสูตรที่เราจะต้องคำนวณหาก็คือเรื่องของตัวจุดคุ้มทุนเนี่ยนะคะค่าใช้จ่ายตัวต่อมาที่เราต้องรู้คือเรื่องของค่าใช้จ่ายผันแปรนะคะหรือที่เขาเรียกว่า variable cost ค่าใช้จ่ายผันแปรเนี่ยค่ะมันคือค่าใช้จ่ายที่สัมพันธ์กับปริมาณที่เราขายแต่ละชิ้นนะคะสมมุตินะคะค่าใช้จ่ายถ้าเมื่อกี้พี่เก่งบอกว่าสินค้า A พี่เก่งซื้อเข้ามาขายนะคะงั้นค่าใช้จ่ายผันแปรจะมีเรื่องของตัวต้นทุนในการซื้อสินค้านะคะอันนี้อันนี้คือค่าใช้จ่ายผันแปรเนี่ยมันจะผันแปรต่อการขายต่อหนึ่งหน่วยนะคะหรือว่าหนึ่งชิ้นเช่นสมมุติว่าต้นทุนของสินค้า A นะคะซื้อเข้ามานะคะที่ห้าสิบบาทก็คือหมายความว่าตัวผันแปรคือห้าสิบบาทตั้งต้นก่อนนะคะแล้วถ้าเกิดเราขายสินค้า A นะคะจะต้องมีอะไรประกอบมันบ้างที่เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรเช่นอาจจะต้องมีค่าบรรจุภัณฑ์นะคะก็บวกเข้าไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของค่าแพ็คของนะคะ อาจจะมีเรื่องของค่าขนส่งอย่างเงี้ยค่ะ ค่าใช้จ่ายผันแปรมันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นทุกๆการขายหนึ่งหน่วยนะคะ แต่เราต้องรู้ว่าการขายหนึ่งหน่วยเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ค่าใช้จ่ายอีกตัวนึงที่ต้องหาก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย fixed cost ค่าใช้จ่าย fixed cost หรือค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายคงที่เนี่ยค่ะ มันคือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นประจำเดือนนะคะ ไม่ได้ผันแปรตามยอดขาย จะขายมากหรือขายน้อยนะคะ เราก็จ่ายค่าใช้จ่ายคงที่เท่ากันทุกเดือนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อ่ะ เราก็ต้องมีการจ่ายเงินเดือนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราอย่าลืมตั้งเงินเดือนของตัวเราเองด้วยนะคะ น้องๆบางคนทำธุรกิจเราก็ไม่ได้ตั้งเงินเดือนของตัวเองเข้าไปทำให้อาจจะดูว่ามีกำไรเกิดขึ้นเยอะนะคะ เอ่อ อันแรกนะคะ เรื่องของเงินเดือนก็ต้องดูว่าเราทำธุรกิจต้องมีเงินเดือนใครบ้างนะคะ อ่ะ เงินเดือนตัวเรานะคะ เงินเดือนน้องที่รับโทรศัพท์ เงินเดือนน้องที่ support ตอบคำถามลูกค้านะคะ เงินเดือนของพนักงานที่จะต้องไปดูแลเรื่องการขนส่งเรื่องของการแพ็คของต่างๆ ซึ่งพวกนี้ค่ะ เป็นเงินเดือนที่ต้องจ่าย fix อยู่แล้วทุกเดือนนะคะ จะขายมากหรือขายน้อยก็ต้องจ่ายเท่ากันทุกเดือนนะคะ อันที่สองคือเรื่องของอะไรบ้างคะ เรื่องค่าเช่านะคะ ค่าน้ำ ค่าไฟ พวกนี้ค่ะ ก็เป็นค่าจ่าย fixed cost รวมถึงพวกค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ Facebook Google นะคะ แม้กระทั่ง Facebook กับ Google เนี่ยเราก็ยังมองเป็นค่าจ่าย fixed cost นะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถจะบอกว่าจ่ายมากแล้วขายได้มากนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราวางค่าการตลาดไว้ fix ไว้เท่าไหร่ต่อเดือนนะคะ อันนี้จะมองเป็นค่าจ่ายคงที่ไปก่อนก็ได้นะคะ พอเราได้ค่าจ่ายคงที่แล้วนะคะ เราก็เอาทั้งหมดนะคะ รวมกันทั้งหมดนะคะว่าเป็นเงินเท่าไหร่ ก็ตั้งเป็นก้อนหนึ่งเอาไว้นะคะ แล้วก็หารด้วยตัวกำไรขั้นต้น กำไรขั้นต้นนี่ค่ะ มาจากอะไรคะ มาจากเอาราคาขายนะคะ ลบค่าใช้จ่ายผันแปร ออกมาพอหารกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นคำตอบที่ว่าเราต้องขายกี่ชิ้นถึงจะได้กำไรนะคะ อันนี้จะเป็นจุดที่เราจะต้องคำนวณหากันอยู่บ่อยๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทราบแล้วเนี่ยมันทำให้เราสบายใจว่าโอเค เราต้องขายเท่าไหร่ต่อเดือน เราต้องขายเท่าไหร่ต่อสัปดาห์นะคะ ถึงจะทำให้เราเริ่มมีกำไร เพราะน้องๆบางคนในทำธุรกิจไม่เคยคำนวณจุดตรงนี้นะคะ เห็นว่ามีเงินเข้าเงินออกทุกเดือนนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นภาพลวงตาก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเราดูจากกระแสเงินสดแต่มันอาจจะเป็นแค่เรื่องของเงินเข้าเงินออกนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีกำไรจริงๆก็ได้นะคะ ทีนี้จุดตรงนี้ค่ะ อันนึงที่สามารถจะไป apply ใช้ในเรื่องของการคำนวณจุดคุ้มทุนแล้วนะคะ เราสามารถที่จะไปกำหนดราคาขายก็ได้นะคะ ว่าเอ๊ะเราจะต้องปรับราคาขายหรือเปล่านะคะ หรือว่าต้องไปลดค่าใช้จ่าย fixed cost ตรงไหนบ้าง เพื่อให้เราเนี่ยค่ะ มีเรื่องของกำไรที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ต้องคำนวณภาพรวมตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในการทำธุรกิจค่ะ เรามีมิติหลายๆอย่างที่จะต้องดูงานหลังบ้านหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัญชีการเงิน เรื่องของภาษีนะคะ เรื่องของต้นทุนต่างๆ เรื่องของการคำนวณจุดคุ้มทุนก็เป็นเรื่องของการคำนวณต้นทุนอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ งั้นก็ในคลิปนี้พี่เก่งก็ขอสรุปเรื่องของการคำนวณจุดคุ้มทุนไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ